นมัสการครับหลวงพ่อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์ไปทั่วทิศไปทั่วไทยอีกแล้วครับท่านทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งออกทั้งอีสานเบาไปกันทั่วทิศแต่สำหรับวันนี้ผมมาที่วัดหนองหอย อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันนี้ผมยืนอยู่กับ หลวงพ่อท่านเจ้าวาดวัดหนองหอยซึ่งวันนี้มีงานใหญ่นะครับเรียกว่าเป็นงาน ปิดทองลูกนิมิตนมัสการครับพระอาจารย์
เจริญพรจากคุณโยม อาตมา พระปลัดอนุสรณ์สันติกโรเจ้าวาดวัดหนองหอยเนาะ ก็ ปีนี้ก็เป็นปีแรก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้จัดงานประจำปี สงกรานต์ ก็ได้มีจำลอง ปิดทองลูกนิมิตจัดงานขึ้นมา ก็ด้วยหวังว่าอยากให้สาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย ได้เข้ามาร่วมกัน สร้างร่วมกันบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ไม่ว่าจะเป็นศาลาการประเรียนแล้วก็ วัดเนี่ยมันเป็นปัจจัยหลักของบ้าน
ครับ
จ้ะก็
แล้ววัดหนองหอยนี้ สร้างขึ้นมาประมาณกี่ปีแล้วครับ
วัดหนองหอยนี่ตั้งเป็นวัดมา ก็เป็นเวลาหนึ่งร้อยกับสองปีเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งแต่ก็
ครับ
ไม่ค่อยได้มีการบูรณะ
ครับแล้วสัญลักษณ์ของวัดหนองหอยนี่คือเป็นรูปหอยหรือเป็นอะไรครับหลวงพ่อ
ก็เป็นรูปหอยสังจ้ะโยม
อ๋อนี่เป็นสัญลักษณ์ของวัดเลย
จ้ะ
ที่ประวัติความเป็นมาก็ สมัยก่อนในบริเวณนี้ก็ต้องมีหอยเยอะแยะยังไง
จ้ะก็คงจะเป็นแบบว่า หอยเชอรี่หอยอะไรเงี้ยลงทุ่งนา
ครับในท้องนานี่มีแยะหมดแล้วเพราะว่าอาชีพที่นี่ก็เป็นอาชีพ
อ่าใช่ ทำนา
อุโบสถที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นอุโบสถที่สร้างใหม่
ใช่จ้ะสร้างขึ้นมาใหม่
ปกติแล้ววัดจะไม่มีอุโบสถ
ไม่มีไม่มี
เรามารุ่นหลวงพ่อก็ สร้างอุโบสถหลังนี้มา
สร้าง ใช่
ใช้เวลาสร้างประมาณกี่ปีแล้วครับ
อุโบสถหลังนี้ใช้เวลาสร้างมาก็สองปีปีนี้ก็เป็นปีที่สาม เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ ต้นปีสอง พันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับก็ถือว่าใกล้จะเสร็จสมบูรณ์
ก็ตอนนี้ก็ไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว
แล้ววันนี้เป็นการจัดงานประจำปีของวัด
จ้ะ
เรียกว่างานปิดทองลูกนิมิต
จ้ะ
เพื่อจะรอวันที่จะฝังลูกนิมิต
จ้ะ
ประมาณกี่ปีจะได้ฝังนะครับ
ก็ถ้าคาดถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดเป็นไปตามคาดหมดก็น่าจะ ปีนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์
ครับ
ก็ไม่น่าจะเกินอีกสักปีกว่าๆก็น่าจะได้
ครับสำหรับบทหลังนี้พระอาจารย์อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ว่าอยากจะมาช่วยทางด้านไหนบ้างอยากมาทำบุญกับทางวัดได้ยังไงบ้าง
ก็ ติดตามกันได้ทางทางทาง เฟซบุ๊ก ก็ก็ดีเนาะ
ครับ
ก็จะมีเราก็จะมีหมายเลขบัญชีธนาคาร
ขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่แล้วก็หรือถ้าท่านสะดวก
ก็โทรมา
ก็เดินเดินทางมาที่วัดได้เลย
ครับ
มาดูว่าท่านจะรับเป็นเจ้าภาพส่วนไหนไปได้บ้างเพราะตอนนี้ก็ทางอุโบสถก็ยังขาด
ครับ
คอนกรีตที่จะเท รอบอุโบสถ
คนที่ชมรายการขนาดนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมาบริจาคเงินบริจาคสิ่งของก็ได้
จ้ะ จ้ะ
เช่นปูน
อิฐหินปูนทรายได้หมดจ้ะ
ก็เอามาถวายมาที่วัดได้เลย
จ้ะ
เราก็จะเอามาทำสร้างหรือว่าต่อเติมให้มันเสร็จสมบูรณ์
ใช่
ก็ไม่คงจะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับในการสร้าง
เฉพาะภายในนี้ก็ งบประมาณก็อีกประมาณสองล้านห้า
ก็เรื่องของวาดภาพเรื่องของตกแต่งสี
ภายในเนี่ยจะเป็นไม้แกะสลัก
อ๋อทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่จ้ะผนัง
แปะ ไปกับผนังเลยเป็นไม้สักอะไรพวกนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ
อ๋อถ้าใครก็มีไม้สักหรือว่ามีสิ่งของตรงนี้ก็มาบริจาคกับที่วัดได้
ใช่
แล้ววัดหนองหอยนี้ตั้งอยู่อำเภอโคกสำโรง
จ้ะ
อยู่บริเวณไหนหลวงพ่อแนะนำให้
วัดหนองหอยนี่ก็ตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่ง หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีติดต่อได้โดยตรงเลยที่อาตมาเนาะเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม หก สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้า แปด
พระอาจารย์
เบอร์ของพระปลัดอนุสรณ์เจ้าอาวาสโดยตรง
หรือว่าโอนมาทางบัญชีตามข้างล่างนี้นะครับ
จ้ะ
สามารถจะโอนเข้าบัญชีหรือก็โทรมาหาหลวงพ่อโดยตรงเลยปรึกษาเรื่องการสร้างวัดแผนงานว่าจะสร้างอะไรบ้างจะทำอะไรบ้าง
จ้ะ
แล้วตอนนี้วัดขาดอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ ยังขาดทางด้านศาลาการประเรียนที่ยังไม่ได้บูรณะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเรามาสร้างอุโบสถก่อน สร้างให้เสร็จแล้วถึงจะไปบูรณะศาลาการประเรียนต่อ
อันนั้นอันดับต่อไป
ใช่
แต่สำหรับวันนี้ก็เรื่องของอุโบสถ
จ้ะ
เรื่องของสถานที่
จ้ะ
มาโยมได้มาทำบุญได้มาพักผ่อนกัน
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วหลวงพ่อจะฝาก ถึงรายการเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็ เชิญชวนนะคณะศรัทธาญาติโยมทุกทุกคนสายบุญที่ มีศรัทธาเนาะ ที่จะร่วมกันสร้างอุโบสถหลังใหม่แล้วก็เป็นหลังแรกเนี่ยให้แล้วเสร็จก็อยากให้เข้ามาดู ความแตกต่างของโบสถ์ ที่วัดหนองหอย เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันสร้างและบูรณะวัดเก่า ให้สมบูรณ์ ให้สง่า
ครับ
อยู่คู่กับศาสนา ของชาวพุทธต่อไป
ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่ชมรายการขณะนี้นะครับก็อยากมาร่วมทำบุญสร้างอุโบสถหลังนี้ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ในงานฝังลูกนิมิตต่อไป
ศาลาการประเรียน
ศาลาการประเรียนแล้วก็กุฏิสำหรับที่พักสงฆ์นะครับ
ใช่
ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าวาดนะครับ
สาธุจะโยม
ครับ แล้วก็ติดตามพวกเราไปที่จังหวัดไหนอำเภออะไรหรือว่า ภาคไหนก็ติดตามพวกเราตามไปได้นะครับกับรายการท่องไปกับเอกสิทธิ์สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ